แมวเม้าท์ Reaction อีกแล้วนะคะ เมื่อกี้เรา react teaser ของภาพยนตร์ไปแล้ว รอบนี้เราจะมา react teaser ของซีรีส์แล้วทุกคนให้มันครบจบไปในวันเดียว ว้าว oh my god คือ เอ้ยแต่ว่าไม่รู้ว่าคลิปไหนจะลงก่อน
Wow.
แต่เอาเป็นว่า คลิปที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่ง react ตัว teaser ของไอที่มันเป็น trailer ของภาพยนตร์ใช่ปะนี่เราก็จะมา react teaser ของซีรีส์ที่เรารอมาอย่างเนิ่นนาน แล้วก็เป็นซีรีส์ตลกอีกแล้วว่าทำไมช่องฉันดูแต่แบบซีรีส์ตลกวะจะบ้าตายคือแบบว่าเรื่องนี้นะคะ ชื่อเรื่องยาวมาก ยาวที่สุดตั้งแต่เคยดูซีรีส์วายมาแล้วทุกคนเออนั่นแหละ ชื่อเรื่องว่าอาหารมื้อสุดท้ายก่อนโลกกลายเป็นทางด่วนอวกาศ เออ Last Meal Universe โอ้โห oh my god เออ oh my god ตั้งแต่ตอนประกาศโปรเจกต์แล้วอะเพราะว่าจริง ๆ แล้วอะนิยายเรื่องนี้เราอะเคยอ่านมา เออ แล้วคือตกใจมากที่เป็นคู่นี้ได้ไป เออ แต่ว่า เออ ก็ดูสมควร เหมาะสมสมควร เออ คือแบบว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่เติบโตมากับเดอะสตาร์เนี่ย ก็จะรู้จักพี่ฤทธิ์กับพี่กันอยู่แล้วใช่ไหมเออ นั่นแหละ แล้วคือแบบว่า oh my god อะมันเป็นอะไรที่ Amazing มาก เป็นคู่จิ้นที่แบบว่า เออ มาก่อนการนะทุกคนความจริงแล้วนะ แล้วก็คู่นี้เขาได้ไปฝากผลงานเล็กๆ น้อยๆ ในดับแสงระวีมาแล้ว ซึ่งเราก็ได้ดูดับแสงระวีมาเหมือนกัน เออ เพราะว่าเราแบบว่าเป็นแฟนคลับซีนุนิวใช่ไหม แล้วก็ไปดูดับแสงระวีที่ ไม่รู้มีใครได้ซื้อ box set ไหม แต่ว่าไปดูใน box set ดีกว่า เออ โดนด่าตั้งเยอะแม่ง <laughs> เออ ไปดูใน box set ดีกว่า ถ้าอยากจะดูอะไรดีๆ <laughs> เออ นั่นแหละ ก็สำหรับคู่พี่กันกับพี่ฤทธิ์เดอะสตาร์นะคะ ซึ่ง โอ้โห ตอนนี้ก็มีซีรีส์วายเป็นตัวเป็นตน เออ เป็นชิ้นเป็นอันกับเขาแล้วทุกคน oh my god นั่นแหละ แล้วก็ได้เรื่องตลกปกฮาไปด้วย <laughs> อ่ะโอเค เราก็จะมา reaction official teaser Last Meal Universe นะคะ อาหารมื้อสุดท้ายก่อนโลกกลายเป็นทางด่วนอวกาศ ไปเลยจ้าทุกคน
วาระสุดท้ายของโลกมาถึงแล้ว
เอาเลยแต่ต้นถูกต้อง นี่ ว้าว
เฮ้ย คุณเข้ามาในบ้านผมได้ไงเนี่ยฮะ
เฮ้ยเอ้ย น่ารักอ่ะ
คิดซะว่าเป็นอาหารมื้อสุดท้ายก่อนโลกกลายเป็นทางด่วนอวกาศยังไงล่ะ
ฮะแค่นี้เหรอ ฮะ จบแล้วเหรอ อ๋อ มันเป็น teaser เนาะ ก็มากระต้อยเดียวโอ้กระต้อยเดียวจริง คือแบบ ฮะ ยังไม่ทันหายใจเข้าสุดปอดเลยจบแล้ว เอ้ย แต่ว่าเราก็กำลังเฮ้ย เรากำลังจะได้ดูกันแล้ว โอ้ย มาแทนกี่หมื่นฟ้าเหรอ วายทุกคน พร้อมเสิร์ฟวันที่ 2 มีนาคมนี้เวลา 22:30 น.ทางช่องวัน 31 และ uncut version จัดเต็มทางแอป oneD เท่านั้น เฮ้ย จะ react ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เอา ย้อนหลังแอป oneD เท่านั้นว่าสั้นเฮ้ยจะ react ได้ไหมเนี่ยตายละเดี๋ยวต้องไปหาดูแล้วว่า เอ้ย reaction ได้ไหมเพราะว่าเป็นของช่องวันเลยว่ะ อุ้ย very good จะ react ได้ไหมเนาะแอปช่องวันเท่านั้นด้วย เอ้ย ตอนแรกกะว่าจะ react เรื่องนี้ทุกคนรู้ปะแล้ว หุ้ย ฉัน <laughs> พูดก็พูดซีรีส์วายช่องวันอะ react ไม่ได้ <laughs> ตอนคุณชายสมัยคุณชายก็ react ได้แค่6ตอนใช่ปะ6เขาเรียกว่าอะไรนะ6 EP ก็เลยไม่ทำแล้วก็กรุณยฆาตก็โอ้โหฉ่ำหมายถึงลิขสิทธิ์ฉ่ำอุ้ยตอนแรกเรื่องนี้กะว่าจะ react ได้ไหมเนี่ยมาแทนกี่หมื่นฟ้าด้วยอะคือก่อนหน้านี้อันนี้มันวันอาทิตย์ใช่ปะวันอาทิตย์ที่2มีนาเวลา 22:30 น.อุ้ยมาแทนกี่หมื่นฟ้าโอ้โห แล้วคืนวันอาทิตย์เป็นซีรีส์ตลกอีกอะ คืนวันอาทิตย์เป็นซีรีส์ตลกอีกแล้วและก็โอ้โห uncut ทางแอป oneD เท่านั้น จะ react ได้ไหมเนาะ เอาล่ะทุกคนสนุกดีคือแบบว่า คือแค่เห็นหน้าพี่ฤทธิ์พี่กันก็รู้แล้วว่าสนุกอะเพราะว่าถ้าเรื่องฝีมือการแสดงเงี้ยเขาก็แบบเป็นนักแสดงกันมาแบบ อยู่แล้วใช่ไหมก็มั่นใจในฝีมือการแสดงอยู่แล้วแหละแน่นอนแต่ว่าตอนนี้กลัว react ไม่ได้ เพราะเห็นว่าแอป oneD เท่านั้นเนี่ยกลัว react ไม่ได้พูดเลย ถ้าเกิดว่าทุกคนได้เห็นว่าแมวเม้าท์ลงคลิป EP 1แปลว่าดูได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เห็นก็แปลว่าดูไม่ได้นั่นเองโอ้โห เจ็บจี๊ดเลยอ่ะเพิ่งเห็นข้อมูลนี้เหมือนกันว่ามาจากแอป oneD เท่านั้นเนี่ยโอ้ตาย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  ว่าจะดูแต่ดูไหมอะดูอยู่แล้วแต่ว่าจะ react ไหมอะไม่รู้เลยอะ <laughs> ไปหาข้อมูลก่อนหรือว่าแฟนคลับใครๆที่แบบว่ารู้ข้อมูลหรืออะไรเงี้ยมากระซิบกันได้นะคะเพราะว่าเรื่องเนี้ยคือตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนที่เขา มีใน line up แล้วใช่ปะว่าจะทำเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็คือ คิดอยู่แล้วว่ายังไงก็จะดูอยู่แล้ว 100% แต่ว่า react เนี่ยเพิ่งเป็น plan ใหม่แล้วก็ อาจจะโดนเตะตัดขาด้วยแอป oneD <laughs> เย้แต่ว่าดีทุกคนเรื่องนี้มันสนุกนะแบบว่าตอนเป็นนิยายก็สนุกแล้วก็ ตอนเป็นเวอร์ชันซีรีส์ออกมาก็คิดว่าน่าจะเป็นแก๊กๆอยู่เพราะว่าพี่กันพี่ฤทธิ์อะทุกวันนี้แบบแค่ส่วนตัวแบบโดยตัวเขามันก็ตลกอยู่แล้วอะแล้วก็มาเล่นเป็นซีรีส์แบบตลกปกฮาอีกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ปกฮาขนาดนั้นเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆจะรู้ว่ามันตับแตกอยู่ ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่านั่นแหละธีมมันก็เป็นแบบ comedy อ่ะนั่นแหละ น่ารักดีนะ หู oh my god เลยอะ นั่นแหละทุกคนก็โปรเจกต์อาหารมื้อสุดท้ายก่อนโลกกลายเป็นทางด่วนอวกาศนะคะก็เป็นซีรีส์ที่เราแบบว่ารอมาเกือบปีอยู่เหมือนกันว่าจะไม่นานก็นานอยู่นั่นแหละแล้วก็ เป็นซีรีส์ที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งในช่วงนี้สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็ไป support ติดตามผลงานเขาได้นะคะทุกคนสำหรับพี่กันแล้วก็พี่ฤทธิ์เนาะLast Meal Universe นะคะทุกคนก็สามารถรับชมได้ทุกคืนวันอาทิตย์เลยทุกคนเวลา สี่ทุ่มครึ่ง ที่ช่องวัน31แล้วก็เวอร์ชัน uncut เนี่ยมาที่แอป oneD นะคะทุกคนจะเริ่มตอนแรกวันที่2มีนาคมนี้ก็อย่าลืมไปสนับสนุน support ผลงานเขาได้ทุกคนเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับเราอะนะนั่นแหละก็ เฮ้ยไม่รู้จะ reaction ได้ไหมแต่ถ้าทุกคนเห็นก็ฝาก support กันด้วยนะคะถ้าเกิดว่าไม่เห็นก็แปลว่า say goodbye เราจะมาแก้ตัว teaser แหละ เงยนั่นแหละทุกคนก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะจ้าสำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้เลยจ้าบ๊ายบาย